ผ่านไปแล้วนะจ้ะเด้อ ที่ผ่านไปแล้วยายตึงก็ดีใจ ดีใจนำหลาย ค่ำแลงมา ดอกไม้ก็เบ่งบานงามงามพี่น้อง อยู่บ้านยายตึงหาเบิ่งดอกอ้อหายากยากเห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ยายตึงแจ้งสุดๆ เลยจ้ะ แจ้งจั่งใดติ ยายตึงชอบมากเลย คำแนะนำของกูรูท่าน เดี๋ยวมันสิผิด เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เฮาว่าเอาชื่อเพิ่นมาออกในช่องนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิว่าการเป็นการพาดพิงนะจ๊ะ แนะนำให้ดีดี นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็สิมาปรับเปลี่ยนในบ้านตัวเอง ในช่องตัวเองจ้ะ อันนั้นก็ดอกไม้ปลิวไสว ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ที่ยายตึงไปบ่ทันทั่วได้ถึง ขอโทษจ้ะ ได้ต้นโตใหญ่ๆ แต่ว่าก็บ่จักสิบอกจั่งใดเนาะ คันเฮาไปถ่าย แนะนำให้ดีดี นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็สิมาปรับเปลี่ยนในบ้านตัวเอง ในช่องตัวเองจ้ะ อันนั้นก็ดอกไม้ปลิวไสวจ้ะ ได้ต้นโตใหญ่ๆ แต่ว่าก็บ่จักสิบอกจั่งใดเนาะ คันเฮาไปถ่ายจ้ะ ได้ต้นโตใหญ่ๆ แต่ว่าก็บ่จักสิบอกจั่งใดเนาะ คันเฮาไปถ่าย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายตึงมาตลอด ขอบคุณมากมายค่ะ เห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์เฮาไปเนาะ ก็คือพี่น้องเฮาปิดน้ำนี่นะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งเด้อ เนี่ยจ้ะ ถ้าปิดน้ำไว้ เพราะว่ามื้ออื่นยายตึงก็สิเห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ยายตึงแจ้งสุดๆ เลยจ้ะ แจ้งจั่งใดติ ยายตึงชอบมากเลย คำแนะนำของกูรูท่าน เพิ่นก็มักธรรมชาติ ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่าทีแรกนี่ ยายตึงว่าลงคลิปไปหลายๆ ผู้ใดสิเบิ่งให้ว่าซั่น บัดนี้นางแอ่นก็หลายหลายจ้ะพี่น้องจ้า ยายตึงก็อยากให้พี่น้องเฮาได้จ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า การเป็นครีเอเตอร์คือกัน เป็นครีเอเตอร์ก็คือจั่งนี่ล่ะจ้า เฮาก็ต้องหาคลิปลงให้เพิ่นหลายจ้า ทุกครั้งที่ยายตึงลงคลิปไป ยายตึงก็บ่ได้อันนี้มากมายจ้า ยายตึงดีใจอยู่จ้า มีกูรูท่านหนึ่งอะ ตึงเข้าใจอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเฮาก็ต้องยอมรับจุดนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ กูรูท่านน่ะ ขอบคุณมากมายจ้า ขอบคุณมากมาย แต่ยาย ค่ำแลงมา ดอกไม้ก็เบ่งบานงามงามพี่น้อง อยู่บ้านยายตึงหาเบิ่งดอกอ้อหายากยาก เดี๋ยวมันสิผิด เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เฮาว่าเอาชื่อเพิ่นมาออกในช่องนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิว่าการเป็นการพาดพิงนะจ้ะ ยายตึงสิให้เบิ่งอันนี้เด้อพุ้นน่ะ มันแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ นกนางแอ่นเด้อจ้ะ แต่ว่ายายตึงก็เห็นหม่องนอนเพิ่นอยู่ดอก นี่ล่ะจ้ะ คือความเต็มร้อย หรือว่าเข้าหาพี่หาน้องบ่เต็มกะบ่ว่ากันเนาะจ้ะ ตึงเข้าใจอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเฮาก็ต้องยอมรับจุดนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ กูรูท่านน่ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย แต่ยายมากมายเลยจ้ะ เนี่ย แต่ยายตึงก็ดีใจนำทุกคนที่ผ่านๆไปแล้วนะจ้ะเด้อ ที่ผ่านไปแล้วยายตึงก็ดีใจ ดีใจนำหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์เฮาไปเนาะ ก็คือพี่น้องเฮา พี่น้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งเด้อ เนี่ยจ้ะ ถ้าปิดน้ำไว้ เพราะว่ามื้ออื่นยายตึงก็สิจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ การเป็นครีเอเตอร์คือกัน เป็นครีเอเตอร์ก็คือจั่งนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ต้องหาคลิปลงให้เพิ่น เดี๋ยวมันสิผิด เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เฮาว่าเอาชื่อเพิ่นมาออกในช่องนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิว่าการเป็นการพาดพิงนะจ้ะ สิเข้าไปอันนี้จ้ะ เข้าไปลาดสานลำไยจ้ะพี่น้องจ้า มื้ออื่นเข้าไปลาดสานลำไยแล้วก็สิได้ในป่าพุ้นล่ะจ้ะ ในป่าใน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายตึงมาตลอด ขอบคุณมากมายค่ะ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์เฮาไปเนาะ ก็คือพี่น้องเฮาตึงเข้าใจอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเฮาก็ต้องยอมรับจุดนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ กูรูท่านน่ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย แต่ยาย ค่ำแลงมา ดอกไม้ก็เบ่งบานงามงามพี่น้อง อยู่บ้านยายตึงหาเบิ่งดอกอ้อหายากยากมากมายเลยจ้ะ เนี่ย แต่ยายตึงก็ดีใจนำทุกคนที่ผ่านๆไปแล้วนะจ้ะเด้อ ที่ผ่านไปแล้วยายตึงก็ดีใจ ดีใจนำหลาย ยายตึงสิให้เบิ่งอันนี้เด้อพุ้นน่ะ มันแน่จ้ะพี่น้องจ้า นกนางแอ่นเด้อจ้ะ แต่ว่ายายตึงก็เห็นหม่องนอนเพิ่นอยู่ดอก นี่ล่ะจ้ะ คือความอด แนะนำให้ดีดี นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็สิมาปรับเปลี่ยนในบ้านตัวเอง ในช่องตัวเองจ้ะ อันนั้นก็ดอกไม้ปลิวไสวเอา ก็สิว่าผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องถ่ายดอก เฮาก็ขอแต่ว่าถ่ายเอาธรรมชาตินี่ก็พอละเนาะจ้ะเนาะ เนาะทุกคนเนาะ อาบพี่น้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยายตึงสิให้เบิ่งเด้อ เนี่ยจ้ะ ถ้าปิดน้ำไว้ เพราะว่ามื้ออื่นยายตึงก็สิ เพิ่นก็มักธรรมชาติ ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่าทีแรกนี่ ยายตึงว่าลงคลิปไปหลายๆ ผู้ใดสิเบิ่งให้ว่าซั่น บัดนี้สิเข้าไปอันนี้จ้ะ เข้าไปราดสารลำไยจ้ะพี่น้องจ้า มื้ออื่นเข้าไปราดสารลำไยแล้วก็สิได้ในป่าพู้นล่ะจ้ะ ในป่าในมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ยายตึงแจ้งสุดๆ เลยจ้ะ แจ้งจั่งใดติ ยายตึงชอบมากเลย คำแนะนำของกูรูท่าน เอา ก็สิว่าผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องถ่ายดอก เฮาก็ขอแต่ว่าถ่ายเอาธรรมชาตินี่ก็พอละเนาะจ้ะเนาะ เนาะทุกคนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ การเป็นครีเอเตอร์คือกัน เป็นครีเอเตอร์ก็คือจั่งนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ต้องหาคลิปลงให้เพิ่น เอา ก็สิว่าผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องถ่ายดอก เฮาก็ขอแต่ว่าถ่ายเอาธรรมชาตินี่ก็พอละเนาะจ้ะเนาะ เนาะทุกคนเนาะ เห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ เพิ่นก็มักธรรมชาติ ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่าทีแรกนี่ ยายตึงว่าลงคลิปไปหลายๆ ผู้ใดสิเบิ่งให้ว่าซั่น บัดนี้ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ที่ยายตึงไปบ่ทันทั่วได้ถึง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ที่ยายตึงไปบ่ทันทั่วได้ถึง ขอโทษ เพิ่นก็มักธรรมชาติ ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่าทีแรกนี่ ยายตึงว่าลงคลิปไปหลายๆ ผู้ใดสิเบิ่งให้ว่าซั่น บัดนี้เห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ ขอโทษหลายๆ จ้ะ ขอโทษในไลฟ์ตรงนี้จ้ะ ขอบคุณมากมายจ้า จ้ะ ทุกครั้งที่ยายตึงลงคลิปไป ยายตึงก็บ่ได้อันนี้มากมายจ้ะ ยายตึงดีใจอยู่จ้ะ มีกูรูท่านหนึ่งอะ ตึงให้เบิ่งนี่ พาพี่น้องเฮาเบิ่งนกนางแอ่นจ้ะ แฮ่งเบิ่งแฮ่งค่ำมาแฮ่งหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย เห็นนำจ้ะ แน่ ยายตึงก็มา ยายตึงก็บ่จักสิเห็น เพราะว่ายายตึงมาถ่านี่จ้ะ มาถ่าปิดน้ำนี่จ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ที่ยายตึงไปบ่ทันทั่วได้ถึง ขอโทษ มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ยายตึงแจ้งสุดๆ เลยจ้ะ แจ้งจั่งใดติ ยายตึงชอบมากเลย คำแนะนำของกูรูท่านเนาะ ไอ้ตรงนี้ยายตึงฮู้อยู่ว่า ถ้าเฮาขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน คือช่องนี่ติดแดงทันทีจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ แม่นอยู่จ้ะ ยายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์เฮาไปเนาะ ก็คือพี่น้องเฮา ยายตึงพามาเบิ่งดอกอ้อจ้ะ ปลิวไสวอยู่หั้นน่ะจ้ะ สวยงามมาก แนะนำให้ดีดี นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็สิมาปรับเปลี่ยนในบ้านตัวเอง ในช่องตัวเองจ้ะ อันนั้นก็ดอกไม้ปลิวไสวจ้ะ ได้ต้นโตใหญ่ๆ แต่ว่าก็บ่จักสิบอกจั่งใดเนาะ คันเฮาไปถ่าย เพิ่นก็มักธรรมชาติ ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่า